สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาตามนัทนะครับ Nut Arrived นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับไอ้ ซี เอฟ คันที่เอาไปบินชนเนินนะครับที่อมก๋อยมานะครับ คันนี้แหละครับที่โดนพี่บาสพาไปเชือดมานะครับ แล้วก็ติดตั้งสติกเกอร์ไปเรียบร้อยนะครับสติกเกอร์ใหม่ลายใหม่ นี่นะครับอ่ะหลังจากที่กลับมาจากอมก๋อยนะครับ ผมทำอะไรไปบ้าง <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจากคลิปที่แล้วดีกว่า จากคลิปที่แล้วผมยังไม่ได้ใส่ตัวนี้เนาะท้ายสั้น ท้ายสั้นตัวนี้เป็นของน่าจะยาโมโตนะครับหรือไม่ก็เทพนี่แหละอ๋อของเทพของเทพ ท้ายสั้นของเทพนะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากครับตัวนี้มันจะผมยังใช้ไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมแล้วก็ใส่แผ่นป้ายทะเบียนเข้าไป ตัวนี้มันจะเป็นแค่อลูมิเนียมชิ้นนี้ครับ วิธีติดตั้งก็แค่หนึ่งนะครับสมมติถ้าคุณมีแหลกคุณก็ต้องถอดแหลกออกก่อน ถอดน็อตสี่ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ถอดตัวนี้ออกถอดตัวหางนี่ออกนะครับสีแดงเสร็จแล้วก็แกะไอตัวท้ายน็อตท้ายมันก็จะมีตรงนี้ครับหนึ่งสองสามสามตัวของของเดิมเนาะเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องถอดปลั๊กที่มันอยู่ข้างในเนี่ยปลั๊กมันจะเป็นไฟสำหรับส่องป้ายทะเบียนนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนอันนี้ผมก็ถอดออกมันก็ไม่มีไฟครับแต่ว่าก็ยังเห็นชัดเจนนะครับไม่มีปัญหาตัวนี้พับไม่ได้นะครับเป็นแบบแข็งแข็งไปเลยนะครับใส่แบบแข็งแข็งพับไม่ได้แต่ว่าใครเป็นสาย hard enduro ก็อย่างว่านะครับช่วงนี้คุณไม่น่าจะมีไอ้ช่วงท้ายนะคุณน่าจะตัดตั้งแต่ตรงนี้ไปครับถ้าคุณเป็นสาย hard enduro นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะหาซื้อท่อมาเปลี่ยนนะครับท่อสักใบหนึ่งเปลี่ยนโช้คอัปเกรดโช้คใหม่โช้คเดิมก็อย่างที่เห็นในคลิปนั้นนะครับ ดีดแล้วก็พุ่งชนเนินไปเลยนะครับ รถเสียอากาศ แล้วก็ยางเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับ ผมไม่ได้เอาไป hard ขนาดนั้น อันนี้ยางเดิมเนาะ ยางเดิมก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าผมก็ขับแค่ ถนนดำด้วยนะครับ ถนนดำ ซึ่ง มีโอกาสที่จะเอาไปให้เขาเชือด แทบจะบอกบอกได้เลยว่าน้อยมากๆ นานๆทีอ่ะ นานเขาจะชวนไปทีหนึ่งแค่นั้นครับ แล้วก็ตอนนั้นล้ม ชนปึ้ง ล้ม เอาฝั่งนี้ลงนะครับ ฝั่งนี้ลง ไอ้ตัวแผงตัวนี้ เหมือนจะมี เหล็กเล็กๆข้างในอ่ะ ค้ำนิดเดียว แล้วมันก็งอไป ผมก็เลยเอามาดัดใหม่ ตอนนี้โอเคแล้วครับ โอเคละ แล้วก็การ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์ตัวนี้ผมไปเอาใบเดิม ที่มันติดรถมาครับ แล้วก็เอามาเจาะรูตรงนี้ สอดไอ้ก้าน ทรงอันนี้เข้าไป งานสำเนานะครับเนี่ย ไม่ใช่ของแท้ ก็ตามงบครับ มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น อันนี้ก็ไม่ได้ติดนะ เหลือนิดเดียว แต่ว่าถ้าเป็นเซต้าแท้มันน่าจะ โค้งมาอ้อมตรงนี้มั้ง แบบให้มันไม่ติดกับเบรกเนาะ เวลามันงอครับ มันก็แบบนี้ครับ มีงบน้อยก็ ว่ากันไปตามนี้นะครับ มันก็เป็นสเต็ปไป แต่ถ้า ใครที่ งบถึง ก็ไปจัดของแท้ นะครับ จัดของแท้มา ให้มันจบๆไป แต่ว่า มันก็พูดกันตามตรงเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร สเต็ปของมัน ของแท้มันแพงหน่อย แต่ว่าคนก็ชอบจัด ของสำเนางานสำเนามาลองดูก่อน พอลองดูปุ๊บเหมือนผมเนี่ย มันไม่โอเค เดี๋ยวก็ค่อยไปจัดของแท้มาใส่แล้วกัน นะครับ มันก็ทั่วๆไปครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เขาพูดไม่ฟัง เตือน เขาเตือนมาแล้ว ใส่ของแท้ ใส่ของแท้ อ่ะ แล้วก็ ไอตัวกาดแคร้งตัวนี้นะครับ นี่ ร่องรอย ในการเอาไปลุยอมก๋อยมานะครับ อืม แต่ว่าเครื่องไม่เป็นไรก็โอเคแล้วครับ เครื่องไม่มีปัญหา แล้วก็ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆรอบคันนะครับ ก็ถือว่า รับได้ครับสำหรับ ซี อาร์ เอฟ มัน อะไหล่มันไม่แพงนะครับ พวกเฟรมพวกอะไรพวกเนี้ย ก็ถือว่าอยู่ในราคาช่วงที่รับได้ เดี๋ยวถ้ามันเป็นร่องรอยเยอะๆ เดี๋ยวผมจะซื้อสติกเกอร์มาเปลี่ยน สติกเกอร์พวกเนี้ย อืม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น CRF สามร้อย แอล ใครกำลังเล็งๆอยู่ไม่ต้องเล็งครับ จัดเลย ใครที่ชอบรถคันที่ไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่ดีเลย ดีมากๆ อย่างฟุตบาทประมาณเนี้ยขึ้นสบายๆ ฟุตบาททั่วไปพวกนี้ครับ ขึ้นสบายมากๆ ปีนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ละ แต่ว่าขี่ทางไกลมันก็จะเมื่อยตูดหน่อย แค่นั้นสำหรับผมนะครับ ผมก็อยากจะได้ เอาอยากได้อะอยากได้ตัวแรลลี่นะครับ ซึ่งมันมันจะคันใหญ่กว่าหน่อย ไอ้ถังน้ำมันจะใหญ่กว่าหน่อย และเบาะมันน่าจะนั่งสบายกว่านะครับ ช่วงแฮนด์ช่วงอะไรเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีครับ เป็นรถที่โอเคเลยแหละ แต่ว่าต้องเอาไป set up โช้คหรือว่าเอาไปเปลี่ยนโช้คมาใหม่นะครับ พอเปลี่ยนโช้คมันก็จะช่วยอะไรได้เยอะ มันจะไม่ย้วยครับ พูดกันตรงไม่ย้วย เปลี่ยนท่อให้อัตราเร่งดีขึ้น เขาบอกว่าเปลี่ยนแค่ท่ออัตราเร่งก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ของ ซี อาร์ เอฟ เนี่ย มันจะโล่งๆกว่า flow กว่า เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนยาง แค่นี้คุณก็ไปลุย hard ได้แล้วครับ ส่วนกระจกฮะที่เป็นประเด็น พูดกันเหลือเกินใน TikTok TikTok ผมไม่โพสต์คลิปนั้นน่ะที่ว่าพุ่งชนเนินนะครับ คนดูเจ็ดแปดแสนนะครับ แล้วเขาบอกว่าไอ้โอ้โหกระจกหักเลยกระจกไม่หักนะครับ นี่ยังอยู่เหมือนเดิม พับได้เหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้มันหลุดไปครับ ตัวไอ้ก้านข้างนอกแหละซื้อมาใส่นะครับ กระจกพับได้นะ นี่นะครับ มันหลุดออกจากหัวบอลแค่นั้นนะครับ ถามว่ามันหลุดง่ายไหมไม่ได้หยุดหลุดง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยเขย่าทั้งรถยังไม่เป็นไรเลย เพียงแค่ตอนนั้นมันแบบไปชนแล้วก็ มันอาจจะมีจังหวะของมันอะพูดง่ายๆนะครับ มีจังหวะก็หลุด แต่ว่าก็เอากลับมาใส่ได้ ซื้อมาใส่เลยครับ อันละไม่ถึงสองร้อยอันละร้อยกว่าบาทมั้ง ถ้าดูดีๆนี่ร้อยเจ็ดบาทเองนะครับ ในแอปสีส้มอ่ะ คุณลองไปหาซื้อมา อันนี้ไม่ได้ขายของนะ แค่ชี้เป้านะครับผม ผมก็ขับอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ทั่วไปไปทำงาน ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เนี่ยสองพันเอง สองพัน ไม่ได้เป็นรถที่ใช้งานหนักหนา สวยครับ บอกเลย ขี่ไปไหนใครก็มอง คนเนี้ย เอ้ย คันเนี้ย อยากให้ลอง ใครที่กำลังตัดสินใจก็อยากให้ลองไปคล่อมดูก่อนก็ได้ เป็นรถที่ดีครับ เป็นรถที่ดีชอบมากๆสำหรับส่วนตัวผมนะ แล้วก็ใครชอบแนวไหนก็แต่งไปเลยครับ ผมชอบแนวเนี้ยผม เดินทางผมก็ใส่แหลกท้าย ผมมีงบน้อย ผมก็ใส่แค่เนี้ย กระจกพับได้ ผมก็ซื้อหลักร้อย คุณไม่ต้องไปไอ้ตามกระแสหรือว่าไปบ้าบอทุนนิยมตามคนที่เขางบเยอะหรอก คุณมีแค่นี้คุณก็ใส่แค่เนี้ย รอมีตังก็ค่อยไปจัดกันครับ ตามความชอบ อย่าไปคิดว่าเอาคนนู้นคนนี้เป็นแบบอย่าง ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับ เอาไว้เป็นเป้าหมายเป็นโกของเราเนาะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเรากลับมาถามตัวเองว่าไอ้เราซื้อของระดับนั้นไหวไหม มันก็อาจจะไหวแต่มันก็ลำบากเราแค่นั้นนะครับ รอให้เราพร้อม รอให้เราอะไรดีๆ เก็บเงินได้ เราก็ไปจัดของแท้มาใส่ มันก็ไม่เห็นเป็นไรครับ อาจจะช้ากว่าคนอื่นไปหน่อย ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ มาพูดมาบ่นให้ฟังนิดหน่อย เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสนะ ผมเห็นรถพี่หลายคนน่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะไปถ่าย ซี เอฟ สองร้อยห้าสิบ Rally ของพี่บาส ได้ข่าวว่าติดกระจกใหม่นะครับ เฮ้ย พูดผิด ติดสติกเกอร์ใหม่ เออ ติดสติกเกอร์ใหม่เป็นลาย ไออะไรนะ Red Bull อะ ตามของพี่แอฟก็น่าสนใจ เป็นรถที่สวยมากๆ แต่ว่าตอนนั้นที่ไปอมก๋อยด้วยกัน ไม่ได้ขอเขาถ่ายไว้ คิดอะไรอยู่ไม่รู้ผมอะ กังวล ขี่ไอทางวิบากครั้งที่สอง <laughs> อืม อย่างฮา โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมาคุยให้ฟังสั้นๆนะครับ สำหรับ CRF สามร้อย แอล ถ้าใครติดตามอยู่ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่หลงเข้ามาดูช่องผมจนจบ แล้วก็ดูจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากได้สติกเกอร์ไปทักเพจได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งให้ แต่ว่าจะมีค่าส่งนิดหน่อยนะครับ ค่าส่งนิดหน่อย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ